ใบมะกรูด ต้นหอมผักชีครับผม
โอ้ย เนื้อเป็น
โอ้ เปื่อยตัวนี้
เปื่อยดีปานนี้
เนาะ ฮ้อนแน่จักหน่อยพี่น้อง เพิ่งออกจากหม้อเมื่อกี้นี่
บ่จักหน่อยนะครับ
<laughs> เออละ กินฮ้อนๆ โอ้ย เออ ยังไง ตอนเงางอกๆ สุดยอด โอเคครับผม เยี่ยม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนครับ พบพ้อเป็นประจำคือเก่าครับผม มื้อนี้เมนูวันหยุดครับ เมนูเด็ดๆ อีกคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ เยียบ นี่สิมาลาบเป็ดพี่น้องมื้อนี้ ลาบเป็ดต้มเป็ดครับผม เมนูแซ่บๆ อีกคือเก่าครับ ต้มใส่สมุนไพรเด้อพี่น้อง สุดยอดเลยครับเมนูนี่ เมนูวันหยุด เดี๋ยวจัดการเป็ดก่อนครับผม เดี๋ยวเจียวเนื้อหน้าอกนี่ลาบจักจาน นั่นก็ต้มแซ่บๆ พี่น้อง ต้มใส่สมุนไพรเลยครับ เพราะว่ามือกล้องนี่ <laughs> เซียนสมุนไพรเลย <laughs> เอ้เนี่ย ลาบมันๆ แซ่บ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่เกลือลงไปก่อนครับพี่น้อง โอเคครับ รอเดือดใส่เป็ดครับผม เดือดปุดๆ แล้วพี่น้องบัดนี้ มะขามเปียกครับผม ทีเด็ด นี่มีทีเด็ดเด้อพี่น้องบัดนี้ นี่ทีเด็ดครับผม แนวตาหวานพี่น้อง ใส่บ่หลายดอก เดี๋ยวสินั่นข้าวโพด เพิ่มความนัวความหวานใบม่อนพี่น้อง เติมเข้าไปอีกใบผงชูรสพี่น้องบัดนี้ บ่แซ่บให้มันอยู่ไป <laughs> บ่แซ่บก็ลองเบิ่งแล้วพี่น้องบัดนี้สมุนไพรทั้งนั้น เอารอเดือดอีกจักหน่อยครับไปใส่เป็ด ใส่เป็ดได้เด้อพี่น้อง ตัวนี้สิเอาไปหั่นลาบพี่น้อง เนื้อหน้าอกมัน เต็มหม้อมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่ะพี่น้องบัดนี้สุกละ เนื้อหน้าเอิกมันสิไปลาบ เดี๋ยวเท้าหาอีกตอนหนึ่งกันหน่อย
หดลง
หดลงนี่ครับผมเดี๋ยวไปลาบ อันนี้ก็ ต้มต่อไปครับผมให้เห็นสุกๆเปื่อยๆ ลาบสักจานน้อยๆพี่น้อง โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เนื้อ สุกดีเลยพี่น้อง เลี้ยงสีง่ายพี่น้อง หั่นกินแบบ เป็นตอนเลย บ่ต้องสับครับ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน นะพี่น้องบัดนี้ ปรุงเลยครับ หั่นเรียบร้อยแล้ว ผงชูรส น้ำปลาครับผม พริกป่นครับ โอ้พริกนี่เผ็ดเด้พี่น้อง พริก ข้าวคั่วครับ <coughs> มะนาวครับผม ลาบแห้งๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนครับผม โอ้น้ำลายแตกอะ มะนาวอีกสักน้อยครับ รสชาติจัดจ้านเลยพี่น้อง โอเคครับผมรสชาติได้แล้วครับ ใบมะกรูด ต้นหอมผักชีครับผม โอเคเสร็จแล้วครับเมนูลาบเมา นี่ครับผม สุดยอดครับนี่ แซ่บ เอาลาบก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวให้ท่านประธานซิมเลยครับพี่น้อง เอาประธาน ซิม
รสชาติมันน้อยแห้งแต่เมื่อคืน
<laughs> ฮะฟังเบิ่งที่ได้หายแห้ง ได้สวงวะสวงวะ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
สุดยอดแล้วครับผมนี่ครับเอาลาบแบบแห้งๆเลยครับนี่ เดี๋ยว เมนูลาบเสร็จแล้วนี่ต้มเมา โอ้ต้มกับฟดดวงๆเลยพี่น้อง เอามาท่านประธานนี่แหละจัดการ
เป็นตุ่มเปียกๆกัน
ปรุง
เอาวัดปรุงมันนี่
ย่างครับ เดี๋ยวให้ท่านประธานปรุงครับผม ใส่ตะเกียครับพี่น้อง กับบักขาม เดี๋ยวให้ท่านประธานจัดการ ต่อไปก็ ผงนัว
นัวครับ เกลือมันใส่มันเลยอย่างเงี้ยมา
เกลือใส่แล้ว เกลือกับมะขามเปียกใส่ไปแล้ว
เขาก็บ่ได้ใส่หยังไรนะครับต้มกับซ้ำนี่
เดี๋ยว ผงชูรสน้ำปลา
ปลาหน่อยเพราะมันใส่เกลือแล้ว
รสดีรสดี ต่
อีกจักหน่อย
อไปก็รสดีครับพี่น้อง เพื่อความนัวความกลมกล่อม
ครับบ่พอจังใส่ใหม่ครับ
หรือว่ามีผักที่ว่าผักใบผงชูรสแน่ใบยอด ม่อนแน่
ใส่ไว้ จังซี่ไว้ใส่มันสิเข้ม จะลอยกันซิมรส ซิมเลยบ่
<laughs> ซิมเลย
โอ้ย
ขาดเหลือยังจะได้เติมแล้วก็ ต้มต่อ
ขาดเกลือ
ขาดเกลือครับผม
เกลือนิดหน่อย ครับ
เอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องคน เต็มหม้ออะเนี่ย ยังได้รอบสอง
โอเคครับ
ครับครับ
ต้มอีกนิดหน่อยบัด
นะพี่น้องบัดนี้ได้เวลาเสิร์ฟแล้วครับบัดนี้ หอมห่วยห่วยคนน่ะเดือดปุดปุด ตอนบักสาใจเลยครับ กินตีนว่าเจ้า
กินรสเลย แต่ตีนอบอยู่เอามาแต่เห็นเปื่อย
ฮะเอาว่ากินเบิดกัน
เอาก็กินว่าจะมัน
นี่บ่ทันเปื่อยติ
เห็นมันเปื่อย ต้มโดนเขียวๆเอา
แล้วเนาะยังค่อยจับ
น้ำใส่บัด
มาพี่น้อง เดี๋ยววางมันนี้ก่อนเด้อครับเดี๋ยว ยกหม้อเลย
สองคนนะครับผู้หนึ่งไทยผู้หนึ่งที่ผู้ลูกคุกกิ๊กเนี่ย
โอ้ฮ้อนเท่าไหร่ ฮ้อนพี่น้องฮ้อนหูยังฮ้อนเด้อ ไฟแห้ง ต้องใส่ตัวซอย นี่ มาบาดนี่ เอาละ
หอยจอนซามาใส่น้ำเนื้อ
นี่แหละวันนี้
ซามันแสบ
อันนี้เป็น เดี๋ยวใส่นี่ก่อนพี่น้อง พริกป่นเด้อต้องไปรสชาติจัดจ้านนิดจักหน่อย โอเคครับผม ต่อไปกับต้นหอมผักชี
โรยหมาจังหน่อย
ใบกะเพรา ผักชีใบเลื่อย นะบ่แสบบ่หอมจะไปทางใดครับบัดนี้ ละโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องบัดนี้ อ่ะเดี๋ยวเสิร์ฟไปที่ท่านประธานก่อน นี่ลาบ นี่ต้มบาดนี้ มาบาดนี้ เรียบร้อยแล้วครับผม เมนูต้มแซ่บเป็ด ต้มเป็ดครับลาบเป็ดแหละครับ เมนูง่ายๆแซ่บๆสูตรนี้ยังได้ก็แซ่บพี่น้อง บ่แซ่บจั่งใดโอ้ล่ะถ่ายรูป <laughs> ส่งให้หมู่เด่น <laughs> เอากระดาษเด้อ
เขาอยากนำ
เขาอยากนำพี่น้อง <laughs> บ่แซ่บจั่งใดครับสมุนไพรเจ้าว่าอีหยังแหน่ขนใส่ เอา ขั้นตอนการ ซิมบัดนี้
ส่วนเนาะ
นี่ นั่นล่ะ
อันแรกที่ซิมลาบก่อนนะครับ
นั่นล่ะนะ นี่ครับลาบ
ตัวลาบไปซิมเทียนนึงนะครับแซ่บ อืม แซ่บนิดหน่อย แซ่บผู้ใดเทศแซ่บ
โอ้ยธรรมดาเด้ ต่อไปนี่ครับที่เด็ด
ลองพ่อแล้วกัน
เอา แล้วลองตอนดูเปื่อยยัง
อู้ตอนนี้
โอ้ยมันต้องตาใจต่อ <laughs>
อู้เดี๋ยวส่วนไม่แยกเนาะ
แล้วเอาว่างใส่ใบข่าละ
ว่างเนี่ยนะ
เอา
โอ้ยเนี่ยเป็นเนื้อเลย
โง่เปื่อยตัวนี้
เปื่อยดีปัน ฮ้อน
ห่อนแน่จังหน่อยพี่น้องเพิ่งออกจาก
บ
หม้อเมื่อกี้นี่
ดจักหน่อยอะครับเติบนึง
<laughs> ละ กินฮ้อนๆโอ้ย
อืม
ยังไงตอนเข้างอกๆสุดยอด โอเคครับผมเยี่ยมครับผมโอ้สุดยอดเลยครับนี่
มันตะนาน
<laughs> สดน้ำละอันนี้ เอาไว้ <laughs> โอ้คักครับผมนี่ครับผม
ไอ้
คัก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 
เรียบแบบ มันเงียบ
มาครับมาแซ่บๆต้องกันครับผม
แซ่บ
มาพี่น้องบ่เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ลงมือกันครับผม ต้มเป็ดแซ่บๆลาบเป็ดแซ่บๆ
ลงมือครับ เบี้ยเดียวเลย
<laughs> นี่ ช่วยง่ายอยู่ เป็ด
นี่ก็ดี ใส่สมุนไพรน้ำเนี่ย
หวานช่วยปะลองดูหวานปะ
จะเมาแล้ว
อ๋อ เขาทาปันเฮียตัวนี้
เข้าท่าปานเลีย กินกับผักหลายๆมันบ่เรียน
อืม
พะโล้สิเป็นได้กินมาแซ่บอยู่เด้เนาะ ต้มปลาต้มพะโล้เนาะ
ได้เบิด
เนื้อมันหลาย
ครับ
มื้อคืนกินปอดมื้อนี้กินเป็ด
อืม สวยดี ประธานสดน้ำบ่ว่างซ้อนเลยบาดนี่
น้ำสมุนไพรเป็น
เออนี่ครับ เอ๊ะเว้ย สุดยอดอีหลีเลยครับผม ทั้งแซ่บ
สดน้ำต้มเป็ดซึ่งกับตาลาย
<laughs> ทั้งตาลายทั้งแซ่บครับพี่น้องเอ้ยจะว่าเมาหยังแต่ว่า <laughs> อ่ะโอเคครับผมสุดยอดเลยครับมื้อนี้เมนูวันหยุดครับผม ครับ
เบ้าใบมันบ่
ครับขอบคุณครับที่เข้ามาชมเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ